อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลานะบียีนามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรียนผู้ปกครองของนักเรียน ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนมุสลิมสันติชนทุกท่านนะครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จารุวัฒน์สองเมืองนะครับเป็นอาจารย์ประจำ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยฟาตอนีก็ วันนี้ที่มาพบปะกับพี่น้องผู้ปกครองทุกท่านเนื่องจากว่าได้รับอามานะหนึ่งจากทางผู้บริหารโรงเรียนมุสลิมสันติชนในการที่จะมาดูแลเรื่องของการพัฒนางานวิชาการงานการจัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษาของโรงเรียนนะครับแล้วก็ เนื่องในโอกาสของการเปิดเทอมใหม่นะครับก็อยากที่จะนำเสนอภาพบางภาพที่เปลี่ยนไปหรือการขยับการพัฒนาของโรงเรียนเพื่อให้ผู้ปกครองทุกท่านได้สบายใจได้รับรู้และก็ร่วมในการพัฒนาด้วยกันนะครับก่อนอื่น อยากจะเรียนทุกท่านว่า ผมได้เข้ามาสู่การร่วมเป็นทีมในการพัฒนายกระดับคุณภาพของการจัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมมาได้ประมาณ2 เดือนของเทอมหนึ่งนะครับแล้วก็พยายามที่จะศึกษาสภาพศึกษารูปแบบของการเรียนรู้ของเด็กและก็รูปแบบของการสอนของครู ของบรรดาคอลาของคอลีของทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนเพื่อที่จะหาแนวทางในการพัฒนาจากเทอมที่1เนี่ยเรา พยายามที่จะเรียนรู้ว่านักเรียนเรียนรู้ยังไงนะครับเพื่อที่จะใช้ศักยภาพใช้รูปแบบใช้ความถนัดของผู้เรียนเนี่ยออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่ทำให้เขาเนี่ยพัฒนาไปได้เร็วมากขึ้นเราต้องการให้เขาพัฒนาไปเร็วมากขึ้นแล้วก็ในเทอม2ที่จะเปิดที่ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันนี้ในวันที่2ธันวาคมเนี่ยนะครับ ผมในทีมที่เป็นหัวหน้าทีมในเรื่องการพัฒนาคุณภาพของการจัดการเรียนการสอนก็มีความมุ่งมั่น แล้วก็ทำงานร่วมกันกับคุณครูทุกคนกับผู้บริหารและคุณครูในโรงเรียนทุกคนเพื่อที่จะออกแบบการจัดการเรียนรู้ใหม่เพื่อที่จะยกระดับการเรียนจริงๆเพื่อให้นักเรียนเพื่อให้ลูกๆของท่านได้ ค้นพบได้มีการพัฒนาอย่างเต็มที่ในการที่จะศึกษาต่อหรือการเข้าไปสู่การทำอาชีพในอนาคต ผมอยากจะเรียนว่าอะไรคือความท้าทายของโรงเรียนในการจัดการเรียนการสอน ในเทอม2นะครับ อันที่1ก็คือว่าเราต้องการที่จะให้ลูกหลานของท่านทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในการเรียนรู้รักในการเรียนรู้ อย่างที่อัลกุรอานอายะห์ต้นปฐมฤกษ์ของอัลกุรอานทั้งหมดนะครับที่ลงมาด้วยคำว่าอิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักคอลักัลอินซานะมินอะลัก กลุ่มนี้นะครับเป้าหมายของเราก็การจัดการศึกษาเราก็จะตอบโจทย์นี้เหมือนกันก็คือว่าข้อที่1คือทำให้เด็กมีเครื่องมือในการที่จะเรียนรู้อย่างที่อัลกุรอานได้ยกเครื่องมือเรียนรู้สำคัญก็คือเครื่องมือของการอ่าน แต่ว่าทักษะของการอ่านในยุคปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างจากอดีตมากคือว่าแต่มันก็ยังสอดคล้องกับอัลกุรอานอายัดนี้อยู่ก็คือว่าเรียนอ่านอย่างที่ทำให้เข้าใจ อ่านอย่างที่ทำให้เกิดความศรัทธาแล้วก็อ่านให้เข้าใจโลกด้วยเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเร็ว อิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลาซีคอลักให้อ่านและรู้จักพระเจ้าผู้ทรงสร้างเนี่ยแสดงว่าเขาเชื่อว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มายังไงคอละกอนอินซานามินอาลักอิกเราะวะร็อบบุกัลอักรอมุลลซีอัลลามะบินกอลัมนะครับ ทั้งกระบวนการของการเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยเรียนรู้ด้วยการที่ทำให้รู้จักพระเจ้ารู้จักคนที่สร้างและรู้จักว่ามนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาอย่างไงแสดงว่าเข้าใจโลก เราต้องการให้เด็กเนี่ยมีเครื่องมือลูกหลานของท่านนักเรียนที่เรารักทุกคนเนี่ย มีเครื่องมือในการเรียนรู้ที่สามารถต่อยอดในการที่เขาจะเข้าใจโลกเข้าใจความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุข แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเขามีศรัทธาที่ถูกต้องศรัทธาที่มั่นคง ต่อคำสอนของศาสนาอิสลามและปฏิบัติตนอย่างถูกต้องด้วยดังนั้นเป้าหมายเนี่ยเป็นเป้าหมายแรกที่เราตั้งไว้ แล้วก็เราต้องการเราเชื่อว่าเครื่องมือสำคัญและก็เป็นหัวใจที่จะทำให้เกิดความยั่งยืนเนี่ยเราใช้คำว่าอามานะห์นะครับในเทอม2ที่เราออกแบบมาเนี่ยเราตั้งโจทย์ตั้งเป้าหมายสำคัญไว้ที่ว่าเสริมสร้างอามานะห์เสริมสร้างความรับผิดชอบในตัวของเด็กเองให้เด็กรู้สึกว่าเขาต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวของเขาเองเขาต้องมีความรับผิดชอบต่อพ่อแม่ของเขาเขาต้องรับผิดชอบต่อคุณครูต่อเพื่อนของเขาและต่อสังคมต่อโรงเรียนต่อสังคมทั้งหมดเนี่ยเป็นความรับผิดชอบซึ่งทุกคนต้องรับผิดชอบนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเขาอยู่ในบทบาทที่แตกต่างออกไปเขาก็จะต้องรับผิดชอบที่แตกต่างออกไปดังนั้นวันนี้เนี่ยโรงเรียนก็เลยดีไซน์กิจกรรมการเรียนการสอนใหม่หมดเลยสำหรับเทอม2เพื่อที่จะเสริมสร้างศักยภาพตรงนี้ถ้าเด็กมีอามานะห์ เด็กก็จะรับผิดชอบก็จะทำงานที่เขาต้องทำเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรเขาจะเรียนรู้ว่าเขามี หน้าที่อะไรบ้างและเขาจะต้องทำมันยังไงอันนั้นคือเครื่องมือของการเรียนรู้เราหวังว่าเทอม2นี้จะเป็นเทอมที่จะ ทุกคนจะได้เห็นพัฒนาการของเด็กที่ก้าวกระโดดไปที่ ผ่านเครื่องมือและเขาก็จะเข้าสู่ ระดับชั้นต่อไปด้วยความเข้มแข็งในเชิงวิชาการเราผนวกงานวิชาการเข้ากับกระบวนการของการเสริมสร้างความรับผิดชอบในตัวเด็กเพื่อให้เขาสามารถก้าวไปด้วยความเป็นมุมินที่สมบูรณ์นะครับดังนั้น อันนี้อยากจะเรียนไว้เบื้องต้นอย่างนี้ว่านี่คือหลักการแรกที่เราออกแบบมาในการเรียนการสอนทีนี้กระบวนการของการจัดการเรียนการสอนในเทอม2เนี่ยเราจะเรียนเป็นกลุ่มวิชานะครับกลุ่มวิชาโดยใช้ โดยใช้ภาษาเป็นตัวหลักนะครับ อย่างวันจันทร์เนี่ยก็เรียนภาษาอังกฤษ นะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะนำเอาสาระการเรียนรู้ในวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาใส่ไว้ในภาษาอังกฤษ โดยที่เด็กทั้งวันจะพูดภาษาอังกฤษและทำกิจกรรมตลอดวันด้วยภาษาอังกฤษ วันที่2เนี่ยเป็นวิชา วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เอามารวมกัน แล้วก็ออกแบบเป็นโครงงานผ่านโครงงานที่เด็กจะต้องเรียนรู้กระบวนการต่างๆ ให้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง ให้มีเครื่องมือในการเรียนรู้ ให้มีเครื่องมือในการพัฒนาตน ภายใต้กรอบที่เราบอกว่าอามานะที่นักเรียนต้องรับผิดชอบนะครับดังนั้น วันต่อมาก็ภาษาหลักๆนะครับ เมื่อกี้มีภาษาอังกฤษ มีวิทยาศาสตร์ ซึ่งเราใช้ภาษาไทยเพื่อที่จะให้เด็กเข้าใจ และค้นหาความรู้ได้นะครับ แล้วก็มีภาษาจีน มีภาษาอาหรับ ซึ่งเอาอิสลามสาวไปบูรณาการด้วย แล้วก็มีภาษามาลายูนะครับ 4 ภาษา และ 1 กระบวนการเรียนรู้คือวิทยาศาสตร์อยู่ในตลอด 1 สัปดาห์ที่หมุนเวียนเข้าไป เด็กก็จะใช้ภาษานั้นตลอดวันนะครับ อันนี้เป็นโจทย์ที่เราออกแบบไว้ อันที่ 2 คือเราปรับตารางการเรียนรู้ใหม่เพื่อที่จะให้เด็กแสดงความรับผิดชอบต่อตัวเองในการพัฒนาตนนะครับ นักเรียนมาเช้าเราก็จะให้ละหมาดดุฮา แล้วก็อ่านอัซกัสนาบาวีนะครับ อ่านซิกรุลลอฮ์แล้วก็ทบทวนก็อ่านนะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเรียน เราจะไปพักเที่ยงตอน 11 โมงครึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กได้ร่วมรับผิดชอบตัวเองในการจัดหาอาหาร จัดเตรียมกับข้าวทำหุงข้าวอะไรต่างๆเนี่ยเราจะจัดห้องไว้1ห้อง เพื่อที่จะให้เขาได้ทำดูแลตัวของเขาเอง เพราะเราต้องการว่าอามานะแรกที่เขาจะต้องทำได้คืออามานะในการรับผิดชอบต่อตัวของเขาเอง เลือกอาหารจัดการอาหาร ให้เขาเรียนรู้ชีวิต ที่ร่วมกับเพื่อนๆในการจัดการของพวกนี้นะครับ อันนั้นเป็นภาพที่เป็นกิจกรรมหลังจากนั้นเรียนเสร็จก็ ละหมาดซูรีเสร็จก็จะกลับมาสู่ห้องเรียน แล้วก็ เรียนรู้กันไป จนกระทั่งถึงช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นนี่ก็บ่ายสามครึ่งพอสามครึ่งเนี่ยเราก็จะให้เขาได้ทำการทบทวนตัวเอง แล้วก็ให้ข้อสัญญาตัวเองเพื่อการพัฒนา เราต้องการให้เด็กมีพัฒนาการที่รวดเร็ว และใช้แรงขับภายใน คือความต้องการของเขาเองในการที่จะขับ เราไม่อยากให้เด็กรู้สึกว่าเขาถูกบังคับให้มาเรียน เขาต้องเรียนเพราะพ่อแม่ต้องการ อันนี้เราไม่ได้ต้องการ เราต้องการว่าหน้าที่เขาอามานะเขาเป็นหนึ่งในที่เขาจะต้องเป็นบ่าวที่ดีต่ออัลเลาะห์และหน้าที่ของเขาคือเมื่อจะเป็นบ่าวที่ดีเครื่องมือสำคัญที่จะให้เป็นบ่าวที่ดีได้คือการเรียนรู้นะครับ อันนี้เป็นคอนเซปต์เบื้องต้นที่จะฝากไว้ และผมคิดว่าผมจะมีคลิปต่อๆไปที่จะสื่อสารและก็เล่าเรื่องต่างๆ เหล่านี้ให้กับผู้ปกครองทุกท่านได้ทราบว่าเราทำอะไรไปบ้าง แล้วก็จะมีผลงานนักเรียนงานต่างๆออกมาให้พี่น้องผู้ปกครองทุกท่านได้สบายใจในการที่ จะร่วมพัฒนาผู้เรียนไปพร้อมกับเรา ทางโรงเรียนทางครูทุกคนก็จะ ร่วมรับผิดชอบอามานะนี้ตรวจสอบอามานะของตัวเองว่าเราทำดีเราทำผิดพลาดตรงไหนเราก็จะปรับปรุงและทำให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นขึ้นไปเพื่อที่จะให้ทุกคนมั่นใจว่าการเรียน ที่มุสลิมสันติชนจะนำมาซึ่งการพัฒนาศักยภาพของเด็กอย่างเต็มศักยภาพเด็กสามารถก้าวไป ออกไปสู่โลกกว้างทางการศึกษาทางการประกอบอาชีพด้วยความมั่นใจและด้วยความที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลเลาะห์ครับเราจะร่วมกันตลอด ต่อไปจนกระทั่งเด็กจบการศึกษาไปจากเราด้วยความภาคภูมิใจและด้วยความสำเร็จร่วมกันที่มีกันระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครองและก็ตัวเด็กเองครับ ก็หากผู้ปกครองทุกท่านมีข้อเสนอแนะอะไรเนี่ยยินดีผมก็ยินดีคุณครูทุกท่านก็ยินดีผู้บริหารโรงเรียนทุกท่านก็ยินดีที่จะรับฟังส่งกลับเข้ามาในไลน์กลุ่มของโรงเรียนก็ได้นะครับเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันไปแล้วก็พัฒนาไปใครที่มีความต้องการพิเศษต้องการคุยกับคุณครูคุยกับผมก็เราก็เปิดโรงเรียนต้อนรับทุกท่านในการที่จะมาร่วมพบปะเราปรับโรงเรียนใหม่นะครับตอนนี้เด็กทุกคนก็จะไปเรียนที่อาคารของมัธยมเลยแล้วก็เราจัดสรรห้องเรียนทั้งหมดให้เอื้อต่อกระบวนการของการออกแบบการเรียนรู้แบบใหม่เด็กไม่ใช่อยู่ในห้องเดียวแล้วก็จบตั้งแต่เช้ายันเย็นแต่เด็กใช้ห้องเรียน 4-5 ห้องเพื่อการเรียนรู้ของเขาไปตลอดวันตลอดสัปดาห์ครับมีอะไรผิดพลาดเราก็จะแก้ไขกันไปด้วยกันแล้วก็ขอมาอัพด้วยและเราก็จะช่วยสานต่อความดีบอกเล่าความดีต่อไปให้กับผู้ปกครองท่านอื่นได้สบายใจต่อการจัดการเรียนเรามั่นใจว่าเราจะยกระดับให้โรงเรียนนี้มีคุณภาพและก็ทัดเทียมกับโรงเรียนใหญ่ๆแต่ที่ท่านได้เปรียบก็คือว่าเราดูแลนักเรียนทุกคนเป็นรายคนเพราะนักเรียนไม่ได้เยอะไปกว่าครูนะครับตอนนี้ครู1คนดูแลเพียงไม่ถึง3คนต่อนักเรียนนะครับดังนั้น สบายใจได้ว่าเราจะดูแลบุตรหลานของท่านร่วมพัฒนาและรับผิดชอบร่วมกันในการที่จะเสริมสร้างศักยภาพเขาให้เต็มที่ในอนาคตต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์